สวัสดีครับพบกับรายการ FIRST TO DRAW รายการที่มาสอนเทคนิคต่างๆเกี่ยวกับการวาดรูปให้กับคุณนะครับผม วันนี้เราก็จะมาวาดในส่วนของการวาดผมนะครับเพราะว่ามีคนขอกันมามากเหมือนกันนะครับ แต่ในคลิปนี้ จะเน้นไปทางในเรื่องของผมผู้หญิงซะมากกว่านะครับ แต่ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายครับสำหรับผมผู้หญิงและผมผู้ชาย แค่นำทรงผมของผู้ชายมาปรับใช้แค่นั้นเองครับไปชมกันเลยครับ ครั้งแรกเราก็จะมารู้ในส่วนประกอบของผมก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง นี่นะครับ เราจะให้ดูแบบใน รูปนี้นะครับ ต้นแบบ ในหนังสือเล่มนี้นะครับ ส่วนแรกนะครับก็คือปลายผมครับผม นี่ครับ ปกติก็จะเริ่มกันแบบนี้ใช่ไหมครับ ถ้า ยังไม่รู้ก็จะเริ่มแบบนี้ครับแต่ไม่ใช่ครับ ถ้าจะให้ดีแล้วก็ ควรวาดผมอีกเส้นให้ทับกับอีกเส้นหนึ่งนะครับแบบนี้ครับให้มันเลยขึ้นมานิดนึงครับ เพื่อที่จะสะดวกในการลงเงานะครับแบบนี้ครับ มันจะดู เป็น สามมิติมากกว่าแบบ แบนๆแบบแรกนะครับ ต่อไปก็เป็นส่วนนี้ครับปลายผมที่จะเป็นใหญ่ๆสักหน่อยนะครับ ตรงปลายผม แล้วก็จะเริ่มโค้งกันเลยครับแบบนี้ครับเหมือนกันแต่จะมีส่วนที่ทำให้ เป็นธรรมชาติมากขึ้นครับส่วนนี้แต่อันนี้ไม่ใช่ครับ ต้องใส่ขอบๆนี่ครับ แบบนี้ เพื่อจะทำให้มันดูนุ่มนวลมากขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าแบบแรกมันจะเป็นแข็งๆนะครับ นี่ครับ ต่อไปก็เป็นส่วนนี้นะครับผมปลายผมเส้นเล็กๆแบบนี้ครับ นี่ครับ เริ่มก็จะเป็นแบบเหมือนปลายผมเส้นใหญ่ๆเลยครับแต่ก็เล็กลงเรียวกว่าแค่นั้นครับ แบบนี้ครับ แล้วก็จะมีส่วนปลายผมเส้นเล็กๆออกมานิดนึงนะครับเพื่อความเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็แบบที่จะแบบไม่โอเคก็คือแบบนี้ครับสั้นๆแล้วก็ปลายผมยาวๆนะครับ เป็นปลายทู่ๆมันก็ เป็นแปลกๆนะครับควรจะทำแบบแรกดีกว่านะครับ แต่นี่ก็อยู่ที่คนจะใช้ด้วยนะครับว่าจะใช้แบบไหนนะครับ ไม่ควรจะเอาไปใช้ทุกอันนะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็นการลงเงานะครับว่าจะลงเงาแบบไหน ลงตรงนี้หรือเปล่า มันก็ไม่โอเคครับต้องลงตรงนี้ครับดูเส้นตรงนี้ครับแล้วก็ขีดจากเส้นมา ตรงปลายผมนะครับ ง่ายๆครับผม นี่ครับคือเทคนิค แล้วก็จะมีผมที่เป็นแบบ ปิวๆนะครับ แล้วก็จะมี จุดตัดนะครับที่เป็นตัว X นะครับตรงนี้ครับแล้วเราก็วาดผมมาเลยครับ นี่ ลองจินตนาการถึงกระดาษนะครับแบบนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็บิดมันครับเห็นไหมครับมันจะมีส่วนที่ เป็นปลายนะครับแล้วก็มี ส่วนตัดกันอยู่นะครับ แบบนี้ครับ นี่ แค่นี้เองครับเทคนิค ในการวาดผม ต่อไปก็จะเป็นการ วางนะครับว่าจะใส่ผมตรงไหนดี นะครับผม แล้วก็จะเริ่มวาดโครงหน้ากันก่อนเลยนะครับ โครงหน้าแบบปกติครับผม แล้วแต่ว่าจะลงโครงหน้าแบบไหนนะครับ โอเคครับพอขึ้นหน้าเสร็จแล้วก็วัดว่าผมเรานี่จะฟูขนาดไหนนะครับ แนะนำนะครับว่าไม่ควรทำให้ผมเรียบติดกับหนังหัวเลยนะครับหรือกะโหลกเลยนะครับ ควรให้มันฟูขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็มาร์กจุดที่ขวัญเขาเรียกขวัญตรงหัวครับ ว่าผมจะออกมาจากตรงไหนนะครับแล้วก็ทำเค้าโครงผมว่าจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ นี่ครับแบบนี้ครับ นี่ครับ อ๋อแปลดินสอมาครับเพื่อจะให้เห็นชัดขึ้นนะครับขออภัยด้วยครับ เนี่ยแล้วก็เอาเทคนิคที่บอกมาเมื่อกี้ครับมาใส่ แล้วก็ไม่เห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหมครับว่าไม่ได้ใส่ เส้นตรงกลางของผมเลยนะครับก็จะใส่ขอบๆแทนนะครับ นี่ครับ ไม่ยาก นี่ครับ โอเค นี่ครับตรงปลาย ต่อไปก็เป็นการตัดเส้นนะครับผม เพื่อจะให้เห็นชัดขึ้นครับ ตัดเส้นนี่หลายคนก็อาจจะ เบื่อแล้วนะครับดูแต่แบบเดิมๆไม่ได้สอนอะไรเลยเพราะว่าผมก็ มีเทคนิคแค่นั้นจริงๆครับก็คือ ขีดไปเส้นเดียวเลยนะครับไม่ควรจะขีด หลายๆเส้นนะครับควรขีดแบบตวัดไปครั้งเดียวเลยครับ ในเส้นเส้นหนึ่ง แล้วก็ตรงไหนที่แสงมาไม่ถึงก็จะเป็นเส้นใหญ่หน่อยนะครับที่ไม่สว่าง แล้วก็ทำให้มันทึบสักหน่อย ตรงไหนที่แสงโดนก็จะทำเส้นบางๆนะครับตรงนี้ก็สังเกตว่าข้างบนหัวก็จะตัดเส้นพาดนะครับ เพราะว่าอันนี้ใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายมันก็ ลำบากกว่ากล้องที่เคยถ่ายนะครับ นี่ครับ ตัดเส้นนี่ควรจะหมุนกระดาษนะครับไม่ใช่เอากระดาษไว้กับที่เหมือนผมนะครับเพราะว่าที่ผมเอากระดาษไว้กับที่ก็คือว่ากลัว คน ที่ชม จะเวียนหัวนะครับตอนหมุนไปหมุนมาก็เลยทำให้กระดาษอยู่กับที่ดีกว่านะครับ ครับแล้วก็เติมเงานะครับเงาต่าง โอเคครับจุดวางผมก็ง่ายๆครับผม เพราะว่า มี เทคนิคอยู่ช่วงแรกนะครับแล้วก็เอามาใส่ได้ครับผม ใช้ได้ทุกอันครับใช้ได้กับทุกทรงผมนะครับไม่ใช่ว่าใช้ได้แค่บางทรงนะครับ นี่ครับแล้วก็เริ่มล่างหัวกันครับแล้วก็จะวาดทรงผมแบบต่างๆกันนะครับ เอาสัก6ทรงนะครับ ขึ้นโครงร่างไม่ต้องไปกลัวครับว่ามันจะ ไม่เป๊ะนะครับแล้วก็มาเก็บที่หลังอยู่ดีนะครับ เพราะว่าตอนวาดไปวาดไป ถ้ามันไม่ใช่ เราก็มาเก็บทีหลังครับเพราะว่า ถึงว่าไปใช่ตั้งแต่แรกนะครับพอไปเจอกับทรงผมนี้หน้านี้ เราก็จะเปลี่ยนอยู่ดีครับไม่ต้องไปกังวลครับ วาดไปเลยครับผมเรามาแก้ทีหลังได้ครับ ไม่งั้นเราจะมียางลบไปทำไมครับใช่ไหมครับ ต่อไปครับ จะเป็นการวาดผมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผมหางม้าปกตินะครับ ที่จะเห็นทั่วไปในการ์ตูนญี่ปุ่นเลยครับ ทรงนี้เลย นี่ครับแล้วก็ ลากเส้นตรงกลางศีรษะมานะครับตรงกลางหัวนี่แหละครับ แล้วก็จะรู้ตรงปลายผมนะครับ ต่อไปก็เป็นแบบคุณหนูคุณหนูเราก็จะมาวาดให้ หน้าออก เรียบร้อยนิดนึง แบบนี้ ถ้าอยากให้สอนวาดอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ บางคนอาจสงสัยว่าที่ทำในวิดีโอที่เอาคอมเมนต์มา บางอันไม่ได้ขึ้นนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่า ผมจะทำ คลิปไว้ล่วงหน้าประมาณอาทิตย์2อาทิตย์นะครับ แล้วก็จะ ตั้งเวลา เผยแพร่นะครับตั้งเวลาลงนะครับ ก็ทำอย่างนี้ตลอดนะครับเพราะว่า จะมาทำไอ้นี่มันคอมผมช้านะครับแล้วก็เน็ตช้าด้วยครับ ต้องทำใจนะครับ ขออภัยด้วยครับ นี่ครับพอเริ่มมาก็ทำเรียบร้อยครับก็ ถ้าอยากวาดทรงผมไหนก็แนะนำว่าให้ ดูจากคนจริงๆนะครับจะดีกว่าดูแบบ จากการ์ตูนเลยนะครับ หรือว่าเริ่มแรกๆก็ดูจากการ์ตูนก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะมีเส้นมีอะไรให้ดูนะครับ ก็เริ่มดูจากแบบนะครับ แล้วก็เอามาปรับใช้เองครับ แต่ถ้าจะไม่เริ่มดูก็ไม่ได้นะครับ ต้องดูด้วยครับ ต้องดูแล้วเอามาปรับใช้เองครับ มันจะ รู้เทคนิคนะครับ นี่ครับ ไปก็จะเป็น ทรงผมแบบรวบนะครับ อย่างเช่นตอนอาบน้ำเสร็จอะไรเงี้ยครับ ตอนรวบข้างหลัง นะครับ นี่ครับแบบนี้ครับ ต่อไปก็จะเป็นทรงผมแบบ twin tail นะครับ ทรงนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรเลยครับ ถ้าอยากให้สอนแบบละเอียดก็บอกได้นะครับผม ยินดีครับ อยากให้สอนอะไรก็บอกได้ครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับผม แล้วก็ช่วงนี้ก็หน้าหนาวนะครับ แต่ก็อากาศก็ ร้อนนะครับ ร้อนมาก คลิปแรกๆจะเป็นเบื้องต้นนะครับ ทำไปเรื่อยๆก็จะ อัปเกรดขึ้นมาหน่อยก็น่าจะอัปเกรดขึ้นมาหน่อยแหละครับ ว่าจะเป็นแบบละเอียดขึ้นอะไรเงี้ยครับ อยากได้ให้สอนอะไรก็ขอได้เลยครับ ทรงนี้ก็จะเป็นทรง ของ ตัวละครในเรื่องวันพีซนะครับผมก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะครับที่จะ อยู่ผมก็อ่านมานานแล้วในหนังสือ ชื่ออะไรนะ ที่อยู่ในลานประลองครับผมสีชมพูครับแล้วก็ใส่เสื้อในกับเกงใน แค่นั้นนะครับ ที่เป็นลูกของราชาครับผม นี่ครับก็เป็นทรงนี้แหละครับ ถ้าหันข้างนี้ก็จะโอเคกว่านี้นะเพราะว่ามันจะเห็นตรงเปียนะครับก็จะโอเคกว่านี้ แล้วก็ทรงต่อไปนะครับก็ จะเป็น ทรงแบบมีคนขอมาครับทรงผมยุ่งๆนะครับยุ่งๆนี่ครับไม่ได้ยากอะไรเลยผมยุ่งๆเนี่ยก็ มั่วๆไปนะครับแต่ก็ให้อยู่ในกรอบนะครับไม่ใช่มั่วจนเกินไปนะครับ นี่ครับ สภาพเหมือนเมานะแล้วเพิ่ง ก็จะใส่ไปเลยครับทรงผม ควร ทรงยุ่งนี่ก็จะเป็น วาดแบบที่ชี้ไปชี้มานะครับ แล้วก็วาดแบบปกติไปก่อนก็ได้ครับแล้วค่อยมาทำ พวกที่ชี้ออกมาทีหลังครับ นี่ครับแบบนี้ครับ เอาละครับก็เสร็จกันแล้วนะครับสำหรับการวาดทรงผมนะครับ เป็นไงครับได้เทคนิคกันบ้างหรือเปล่า ถ้ายังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ รู้สึกกับคลิปนี้ยังไง คอมเมนต์ไว้ข้างใต้ได้เลยครับแล้วก็ที่สำคัญช่วย Subscribe ครับแล้วก็แชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆครับผมขอแค่คุณขอมานะครับ โอเคครับสวัสดีปีใหม่ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ